สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะไปทำขนมตะโก้สาคูข้าวโพดกันนะคะ ขนมตะโก้สาคูข้าวโพดนั้นเป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปทำขนมกัน เดี๋ยวเรามาดูถึงวัตถุดิบกันก่อนนะคะว่า วัตถุดิบที่นำมาใช้ในการทำตะโก้สาคูข้าวโพดนั้น ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง วัตถุดิบจะแยกออกเป็นสองส่วนนะคะ ในส่วนแรกจะเป็นส่วนที่ใช้ในการทำไส้ตะโก้ หรือส่วนที่เป็นสาคูข้าวโพดของเรานั่นเอง วัตถุดิบชนิดแรกนะคะก็คือ สาคูเม็ดเล็ก น้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า ข้าวโพดหวาน และเกลือป่นเพื่อช่วยเพิ่มรสชาติ สำหรับส่วนที่เป็นด้านหน้าตะโก้นะคะ จะประกอบไปด้วย หัวกะทิ แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย เกลือป่น และใบเตย สำหรับในคลิปนี้ นอกจากเราจะมีการสอนทำขนมตะโก้สาคูข้าวโพดแล้ว ยังมีการสอนในเรื่องของการทำกระทงใบเตย ซึ่งเป็นกระทงสี่เหลี่ยมที่เราทำมาจากใบเตย ใช้ใส่ขนมตะโก้สาคูข้าวโพดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามการทำกระทงใบเตยกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ครับวันนี้นะครับคุณครูจะมาสาธิตวิธีการทำกระทงใบเตยนะครับ ที่ใช้สำหรับใส่ขนมตะโก้นะครับ ก่อนไปทำเรามาดูกันเลยว่าคุณครูเตรียมอะไรไปบ้าง หนึ่งนะครับกรรไกรสองแม็กและลูกแม็กนะครับ สาม ไม้บรรทัดนะครับสี่ผ้าสำหรับเช็ดนะครับ และ ห้านะครับใบเตย การเลือกใบเตยที่จะนำไปทำกระทงนะครับ ใช้บริเวณตรงกลางนะครับ ที่ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ ตัดส่วนที่แข็งออกครับ ใช้ในส่วนของ ตรงกลางนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำใบเตยนะครับ มาเช็ด เช็ดให้สะอาดนะครับ จากนั้นก็ ทำการตัดนะครับ เอาด้านส่วนที่แข็งออกนะครับ ครับแล้วก็นำกระดาษแข็งมาหนึ่งอันวัดให้ได้ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ ทาบไปที่ในตัวของใบเตยนะครับ ตัดให้ได้ ทั้งหมดสี่แฉกนะครับ สอง แฉกที่สามครับ สี่ครับ และแฉกที่ห้านะครับ คุณครูตัดออกทั้งใบเลย โอเค ก็จะได้นะครับ อย่างนี้นะครับ วิธีการทำกระทงนะครับ เริ่มตั้งแต่แฉกที่สองนะครับ ทับไปที่ แฉกที่หนึ่งครับ แฉกที่สามทับไปที่แฉกที่สอง จากนั้นเอาแฉกที่สี่นะครับ ซ้อนไปในแฉกที่หนึ่ง ครับ และแฉกที่ห้าก็สอดลงไปด้านล่างครับ นี่นะครับ โอเค ก็จะไฟกันอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เอาแม็กแม็กครับ โอเค ก็ตัดรูปทรงครับ นี่นะครับ ก็จะได้กระทงที่สำเร็จครับ
เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมข้าวโพดก่อน ข้าวโพดอันนี้ครูได้ต้มไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะฝานข้าวโพดนะคะ เพื่อที่จะเป็นส่วนผสมในตัวสาคูค่ะ
เตรียมในส่วนที่เป็นเม็ดสาคูโดยการนำเม็ดสาคูไปชั่ง แล้วจากนั้นนำไปแช่น้ำ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้แป้งสาคูดูดซึมน้ำ จนมีลักษณะที่เกิดการพองตัว ก่อนที่จะนำไปทำเป็นไส้ตะโก้นะคะ สำหรับแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าเราจะนำไปทำทั้งตัวตะโก้และไส้สาคูข้าวโพด ดังนั้นเวลาที่เราชั่ง เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วน โดยชั่งในส่วนที่เป็นไส้ และชั่งในส่วนที่เป็นตัวเตรียมเอาไว้ เพื่อนำแป้งไปละลายกับน้ำ กะทิที่เรานำมาทำนี้นะคะ จะเป็นหัวกะทิ ซึ่งเป็นกะทิบรรจุกล่อง เป็นกะทิที่ผ่านการสเตอริไลซ์มาเรียบร้อยแล้ว สำหรับในส่วนผสมอื่นๆนะคะ เช่นน้ำตาลทราย เราจะทำการชั่งเป็นสองส่วนเช่นกัน นำไปใช้ในสาคูข้าวโพดที่เป็นตัวไส้ และตัวที่เป็นครีมตะโก้ด้านบน ซึ่งในส่วนผสมนี้จะมีระบุไว้ตามรูปนะคะ สำหรับวัตถุดิบหรือส่วนผสมที่เรานำมาใช้จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าในแต่ละส่วนนี้จะมีสัดส่วนหรือปริมาณเท่าไหร่บ้าง ในส่วนของไส้ตะโก้หรือตัวที่เป็นสาคูข้าวโพดจะประกอบไปด้วยสาคูเม็ดเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม ซึ่งแป้งข้าวเจ้านี้จะช่วยให้ในเรื่องของความหนืดและความข้นของตัวสาคูข้าวโพด ดังนั้นจะใช้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความชอบว่าชอบความหนืดมากหรือน้อยเพียงไร น้ำตาลทรายจะใช้อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัม ถ้าคนไม่ชอบหวานก็อาจจะใส่หรือลดปริมาณน้อยลงกว่านี้ได้ ข้าวโพดใช้ข้าวโพดหนึ่งฝักนะคะ สำหรับเกลือป่นเราจะใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น คือประมาณ สองถึงสาม กรัม เป็นตัวที่เพิ่มรสชาติให้กับไส้ตะโก้ ส่วนผสมในส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นครีมตะโก้หรือตัวหน้าตะโก้นั่นเอง สำหรับตัวหน้าตะโก้นี้จะประกอบไปด้วยหัวกะทิชนิดกล่องที่บรรจุ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ เราใช้หนึ่งกล่องเลย และแป้งข้าวเจ้า ยี่สิบ กรัม น้ำตาลทรายขาว สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม และเกลือป่นอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด กรัม สำหรับเกลือป่นนี้เราจะใส่เยอะนิดนึงเพื่อให้ตัวครีมตะโก้หรือตัวตะโก้ที่ออกมามีลักษณะเค็มและมัน นอกจากนั้นเราจะใช้ใบเตยประมาณ สามถึงสี่ ก้าน ใส่เพื่อให้มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นในการกวนครีมตะโก้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำของหวานกัน ของหวานที่เราจะทำนะคะก็คือเอ่อขนมนะคะ ขนมสาคูตะโก้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนกันขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะอ่ะอันนี้เป็นเม็ดสาคูนะคะ ซึ่งเม็ดสาคูเนี่ยเราจะต้องแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อให้เกิดการพองตัวนะคะอ่ะอันนี้ครูเตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ จะแช่ไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ และหลังจากนั้นพอเขาเริ่มเกิดการพองตัวแล้ว เราก็เริ่มซาวนะคะ เราจะซาวตัวเม็ดสาคูขึ้นนะคะ พอเราซาวเม็ดสาคูขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะนำเม็ดสาคูตัวเนี้ยไปกวนนะคะ ซึ่ง ตะโก้สาคูของเราวันนี้เราจะใส่ ข้าวโพดด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความอร่อยลงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในส่วนของตัวที่เป็นสาคูที่เป็นด้านล่างนะคะ ตัวสาคูด้านล่างเนี่ยเราจะใช้น้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ ผสมกับตัวแป้งข้าวเจ้านะคะแป้งข้าวเจ้าตรงนี้ครูแบ่งไว้สองส่วนอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นตัวกับส่วนที่เป็นอยู่อยู่ที่หน้าของครีมกะทินะคะ แล้วเราก็คนให้เท่ากันนะคะ ถ้าใครอยากจะได้ความหนืดที่มีความเข้มข้นและมีความหนืดมาก เราก็จะใช้ตัวของสัดส่วนของตัวแป้งมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงตอนที่เรานำลงไปกวนกับตัวเม็ดสาคูนะคะ แล้วก็ข้าวโพดว่าเราจะต้องการความหนืดมากน้อยขนาดไหน เราจะได้เป็นลักษณะของตัวน้ำแป้งนะคะ ทำตัวไส้สาคูก่อนนะคะ ตัวไส้สาคูเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราแช่สาคูให้เกิดการ พองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำตัวสาคูเนี่ยค่ะส่งขึ้นมา พอส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาตั้งไฟในกระทะนะคะ โดยที่เดี๋ยวเราจะเริ่มกวนตัวนี้ให้เป็นตัวเนื้อตะโก้นะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวแป้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำแป้ง เราจะไม่ใส่ไปในคราวเดียวกันนะคะ จะค่อยๆใส่ เดี๋ยวเราจะกวนให้ตัวเม็ดสาคูเนี่ยเกิดการพองตัว หลังจากที่เม็ดสาคูนะคะ เริ่มพองตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ส่วนผสมนะคะ น้ำตาลนะคะ ความหวานนี่ก็คือถ้าเราไม่ชอบหวานมากนะคะ เราก็อาจจะใส่น้ำตาลน้อยนิดนึง จากนั้นกวนนะคะให้เข้ากัน จนกว่าเม็ดสาคูจะพองใสนะคะ เราจะกวนจนเนื้อมันใสนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ตัวข้าวโพดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ มันก็คนให้เท่ากัน ให้ข้าวโพดเกิดการกระจายตัวให้ทั่ว หลังจากที่เราได้ตัวไส้ที่เป็นในส่วนของตัวสาคูด้านล่างแล้วนะคะ เราก็จะทำการนำไปหยอดนะคะ โดยเราจะใช้ถุงพลาสติกนะคะ ถุงร้อนเนี่ยค่ะ ตักตัวไส้นะคะ ใส่ถุงนะคะ เพื่อที่จะให้หยอดได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากที่เรานำตัวสาคูกรอกใส่ถุงแล้วนะคะ เราก็จะตัดที่มุมปลายถุงนะคะ เพื่อที่จะเอาไปหยอดใส่ในกระทงนะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะเริ่มหยอดนะคะ เวลาหยอดนะคะ เราไม่ต้องหยอดจนเต็มนะคะ เราจะหยอดแค่ประมาณแค่ครึ่งเดียวนะคะ ค่ะ ในตรงส่วนของตัวนะคะ ถ้า ไส้มันมีความหนืดหรือมันจะเริ่มเย็นนะคะ มันจะทำให้เราเอาออกเอาออกจากตัว ถุงย่างนะคะ ก็ให้เราใช้ช้อนนะคะ ช่วยตะล่อม หลังจากที่เราหยอดลงแล้วนะคะ เราก็จะใช้ช้อนนะคะ เกลี่ยไส้ให้อยู่ให้มันอยู่ เสมอกับกระทงด้านล่างนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดตัวหน้าหน้าตะโก้ลงไป ทำให้หน้ามันเสมอเอ่อเกิดความสม่ำเสมอกัน เมื่อเราทำการหยอด ตัวตะโก้ตัวสาคูนะคะ สาคูข้าวโพดเปียกของเรานะคะ ลงไปนะคะ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอเพื่อที่จะนำตัว ครีมกะทิที่เป็นตะโก้นะคะ ใส่เข้าไปด้านหน้า ค่ะ ในส่วนของตัวกะทิตะโก้นะคะ เราก็จะใช้ตัวแป้งข้าวเจ้านะคะ ผสมกับน้ำนะคะ พอเราผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะคนให้ตัวแป้งละลายเช่นเดิมนะคะ คล้ายๆกับ ตัวสาคูเมื่อกี้นะคะ พอแป้งละลายเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเตรียมพักไว้ด้านนอกก่อน หลังจากนั้นเราจะใช้กะทินะคะ เทลงไปหมดเลย ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เพราะจะทำให้ตัวกะทิมันแตกแตกแตกตัวนะคะ แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราตั้งไฟไปแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลนะคะ ใส่เข้าไปใน กะทินะคะ หัวกะทิ แล้วเราจะคนจนน้ำตาลละลายนะคะ สำหรับในตัวหัวกะทินะคะ เราจะไม่ให้หวานมากนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มความหอมนะคะ ให้กับตะโก้กะทิของเรานะคะ เราจะเอาใบเตยนะคะ ผสมลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้กลิ่นหอมระเหยของใบเตยนะคะ เข้าไปในตัวครีมตะโก้นะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆใส่แป้งลงไปนะคะ ในขณะที่ใส่แป้งเราก็ควรจะคนไปด้วยเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งเกิดการ โดนความร้อนแล้วก็เซตตัวเป็นเจลไปก่อน ตัวครีมตะโก้นี้ถ้าใครอยากจะให้เซ็ตตัวมากเราก็จะใส่ตัวแป้งลงไปเยอะนิดนึง แต่ถ้าใครไม่ชอบให้หน้าตะโก้แข็งมากนะคะ เราก็จะใส่ตัวแป้งข้าวเจ้านะคะ ลงไปน้อย แล้วเราก็จะใส่เกลือนะคะ ตัวครีมตะโก้ตัวนี้เราจะให้มีรสเค็มนำนะคะ รสชาติสามารถปรับได้ตามความชอบของเรานะคะว่าเราชอบรสเค็มหรือรสหวานแค่ไหน เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ คนผสมจนเกิดความข้นหนืดมากขึ้นนะคะ จนตัวแป้ง แป้งข้าวเจ้านะคะ เกิดความข้นมากขึ้นนะคะ เราก็จะได้ออกเป็นลักษณะของครีมกะทินะคะ ข้นๆ แล้วหลังจากนั้นพอเรา ให้มันเซ็ตตัวได้สักระดับหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขณะนี้มันยังร้อนอยู่ มันอาจจะยังเหลว แต่พอเราไปบีบใส่หน้าตัวสาคูไส้สาคูเราที่ทำไว้นะคะ มันก็จะเซ็ตตัวแข็งมากขึ้น พยายามคนให้ทั่วนะคะ อย่าให้ตัวแป้งนะคะ เกิดการจับตัวเป็นก้อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ตัวครีมตะกร้อแล้วนะคะ จะเห็นว่าตอนที่ยังร้อนอยู่เขาจะมีลักษณะข้นๆแล้วก็เหลวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้หยอดลงใส่เป็นหน้าตะกร้อนะคะ จะใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆตักหยอดนะคะ และนี่ก็คือสาคูตะโก้ของเรานะคะ